วอลไป
ปวดหัวแล้วกูปวดหัว รอก่อนรอก่อน ประมาณสิบห้านาที ไปนอนรอในมุ้งปะ
OMT ที่คนรู้จักพี่กายเยอะนี่พี่ทักทายทักทายไหมพี่
ทักทายเฮียอะไรมันล็อกกูไอสัตว์
โดนล็อกโดนล็อกแน่
มันเอากูแน่ถ้ามันรู้ว่ากูเล่นน่ะกูสาบอกว่ากูไม่ได้เล่น
จำชื่อพี่ได้อยู่มั้งไอ้ดี
เดี๋ยวกูจะพิมพ์ว่ากายบอกว่าอย่าล็อกกายนะ
กายบอกอย่าล็อกกายนะ
ไม่น่ารอด ไม่น่ารอดนะพี่เห็นเจลลี่แบร์กับนักแสดงลงด้วยกันน่าจะรู้แล้วแหละ
บอกเดี๋ยวพี่กายไปไปบอกแล้วจริงอะถ้าล็อกนี่ไม่ซื้อของด้วยนะ
ไอ้เท็ดดี้บีมาอยู่นี่แล้วเหรอ
ปิดเสียงอันนี้กัน
เอฟ ซี พี่นิวเน็กเต็บครับ
อย่าคาแต่ดูดูอันนี้อีกอีดอก
เท็ดดี้บีน่าจะไปแทนไต้หวันปะ
ใครยังไม่ลงนี่ขาดใครนี่
ใครวะเออ
เจฟเน็ตหลุดบ่นี่
ไดเบิลอ๋อลงแล้ว
ไอ้เจฟ
เหลืออีเจฟ
อีเจฟตายแล้วมั้ง
ฮะไม่มีมี
ตัวเวฟขับตัวไอ้นิวเหรอ
เจฟหายไปไหน
เวฟขับไงพี่นิวเน็กเต็บมันเล่น
เน็ตหายแน่เลยเจฟ
แสนเหรียญฮะ
ไม่ตัวเวฟขับอ่ะเจ้าของเขาชื่ออาร์ม นิวมันไปเล่นบางทีหรอก
คนนี้จิ๋วอ่ะนี่จิ๋วเหรอมัน
อีสกายบูนี่ชื่อคุณ
ใช่พี่โตอยู่หนึ่ง
เจฟบอกดับไปแล้ว
ฮะ
ฮะ
จอดับ
เอา เรียบร้อย
อ๋อมันเป็นอย่างนี้เองพี่เออใช่
ฮะ
ใครหนึ่งอ่ะใครอ่ะ
เจฟไงเจฟมันหลุด จอมันดับคอมมันกึ่ม
นอนเสร็จแต่นี้ได้ปะไม่ไม่ได้ยินไงเมื่อกี้ดูไอ้นี่อยู่ดูแข่งอยู่
มีใครว่างลงปะวะพี่เพียวแกมายังวะ
ใจเย็นคนเข้า
สองนาทีสองนาทีชิว
น่าจะทันมั้ง
ชิวๆพี่ชิวๆออกไปหนูก็ตายอยู่ดี
ซูเปอร์เกมจ่ายยาเลยครับจ่ายยาเลยก็ได้เพื่อนเดินอยู่
ซูเปอร์กึ่มเหรอพี่พูดอะไรนะพี่
กำลังดูว่าซูเปอร์เกมจัดยาเป็นปะวะอ๋อเป็นอยู่เป็นอยู่เอาหลุดหลุดอีดอกหลุดหลุด ไอ้เหี้ย
ไม่ทำพูดถูกเลย อย่าหาแซวนะทำไม่ถูกนะเมื่อกี้
คำถามแรกก่อนซูเปอร์เกมรู้จักฮันติ้งยัง
ๆเอ้าไอ้บูบี้นั่นนี่บูบี้ทหารได้ไงนี่
ขาดใครนี่ขาดไอเจฟอ่ะ
ใช่ใช่
หนูเองพี่ไม่ต้องคิดถึงขนาดนั้น
มานามันเยอะกันจังวะ
ให้ผมให้ผม
ก็แค่วันมอ
ไม่ใช่เพจอะไรอ่ะพี่แทน
แผนอะไรแผนเดิมเลย
แผนเอ็มไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำไมเลือก
เจี๊ยบเลยแบบนี้
แผนเอ็มแผนเอ็มน้องเจอวันมอชิวๆแผนเอ็มพอละ
แผนเดิม
อีดอกเหมือนมึงเหมือนมึงเล่นกันสองคนอะอีเหี้ยรู้แผนกันอยู่สองคน
รอบนี้ไม่เอาเหล่าทรงเหล่าสาวแล้วอีแม่งอย่างเดียวเลยอีเข้าแก้วอย่างเดียว
ไม่ได้สามไม่ชนะใช่ไหมนี่
ขอเล่นนานๆอ่ะไม่ต้องอะไรมากขอนานๆอ่ะ
เอ
นนนนแผนแผนเอ็มน้องเดี๋ยวน้อง
อ
แล้วอยากจะดูเหี้ย
เออ
นี่แพ้
บ้านไปบุกเลย
มึงแพ้ภายในสามนาทีนะมึงกดไปกรอกโค้ดโค้ดทัน
ไอเหี้ยทำทำไมอะ
แม็กแม็กโค้ดมันคืออะไรเดี๋ยวกูเติมให้
โค้ชน่าจะเป็นตั้งร้านตั้งร้านนะน่าจะเป็นตั้งร้านนะ
นน ถ้าเกิดแก้วแตกสองแก้วใช้แผนแผนเอสต่อ
โอ้โหไอ้เหี้ยรู้กันสองคนพี่น้อง
กูไอ้เหลือไปเหี้ย
ออกบน
ที่เอาไฟมาลงบ้านเราใช่ปะ
เดี๋ยวเอายาเสาไปบุกเลยน้องเดี๋ยวเขาจะได้งงไงเหี้ย
โค้ชน่าจะเป็นตั้งร้านหนึ่งวันนะ
ทำไมวะ
กูก็อยากร่วมกันทำทำไม
เออมึงทำทำไมเฮ้ยอามูมาอยู่วันมอนแล้วเหรออ๋อพวกพวกอันไอตัวที่มันอยู่บูฮะแต่ก่อนมันมาอยู่วันมอนกันเหรอถือให้ก่อนนะ
คนไม่ครบหรือเปล่า
พี่เบียร์พี่เบียร์สลับของไปเล่นล่างเลยก็ได้พี่พี่เบียร์
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ก็ได้เดี๋ยวมันไม่ทัน
ไม่มีเลยถือ
ไปไปไปนนนนแผนเอ็มแผนเอ็มน้องแผนเอ็ม
นะ
พี่กายโดนล็อกจริงด้วย
เออรอเหี้ยอะไร
โดน
ไปไปอ่ะ
ไอสุไอสุอ๋อ
แค่เหลือมาสามที
ตายไหมเนี่ยเกือบตายเหี้ย
ไป
สวยพี่เบียร์
อีไหนนี้อีลักลักมันกระโดดอีกูอีดอก
เคลียร์เคลียร์เขาก่อนนะครับโอเวอร์โอเวอร์โอเวอร์ยืนบ่อบ่อปีอ่ะเคลียร์เขาก่อน
โดยไปเอาไฟไปไหนโดย
โอ้โห
เอาไฟไปไหนโดย
ยิงได้ทีหนึ่ง
นีออน
เราเสาเราแก้วอยู่หน้าแก้วล่างมันนะ
แก้วแก้วแบบ
เฮ้ยโอ้โห
โดนหัว
ดี
บนแตกแล้ว
ยกสวย
นนนนแผ่นเอสแผ่นเอสน้องแผ่นเอส
เราเลยพี่กายเดี๋ยวหนูกันให้
บนไอสุเล่น
เมาโลกอีไปแล้วนี่
ไอ้เหี้ยทรมานปะ
เอากลับเอากลับมาเอาลงอีกลับ
เราว่าอีไม่เข้า
ทรมานจัดอีดอก
กูเข้าไปเล่นอะไรเหี้ยอะไรข้างในกัน
แก้วบนนะเพื่อนอยู่แก้วบนนะ
อีแบ็คอีแบ็คทำอะไรอ่ะอีเหี้ย
เฮ้ยโดนหัว
มุมนั้นมันโดดทะลุได้ด้วยเหรอวะกาย
เล่นไปเล่นไป
โดนทะลุได้ครับ
โอ้โหเลยเนี่ยโดดผ่ามาเลย
ตั้งแต่แล้วนะ
เฮ้ยพี่มันแตกเพราะหนูหนูยิงเอง
ยกยก
เซ็ตใหม่เซ็ตใหม่
ตอนที่มาแตก
โอ้โหเหี้ยปรับจอก่อนเลยอย่างเงี้ย
เอาเอาอีแม็กวิ่งหนีตีนไปโดน
โอ้โหกูโดนอีกแล้ว
เก็บไปละ
พี่เคลียร์พี่เคลียร์ก่อนนะครับ
ตีนไปโดนตีนเลย
โอ้เดอะแบงค์
ผมย้ายมากันในเลยนะ
เออ
อย่ามายกฉันนะ
ล่าง
ฉันไปละ
ไต้วัน
เอ้า
ไอทูไอทู
เจอเบิกอะไรนี่มัน
ขโมย
ดับบิวกูทำไม
ยกสวย
เบรกเบรกตรงกลาง
พี่มันเหล่าล่างตีน
โคตรถึกอะ
โอ้เบรกไม่ทันกำลังจะกลับหลังเลย
ไม่เห็นว่ามันตีอยู่
ไหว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 ย
กสามอ่ะ
ทำ damage แล้วนะครับ
ตัวพวกมึงมา
สวยสวย
เนี้ยว
สวย
สวย
แล้วก็ไปกัน
เอาให้ตายไปเลยนี่
ไปรักๆอย่ามายุ่งกับเราดิ
ดูดูดิไอ้เหี้ย
นี่
จะลากแบบ
มากิโด
ตายละ
นี่นี่นี่เป็นไง
สวยสวย
เราลากครับ
โอ้โห
เอาลูกกันอีลูกกันดีใครใช้อยู่บ้างเลี้ยงหน่อย
นี่มีอยู่นะป้อมครับ
กดอีซ้ำ
เมื่อกี้ใครทำ damage สามล้านนะทำ damage แก้วหน่อย
มึงเหรอ
โอ้โห
ตอนตอนนี้แก้วบนนะครับแก้วบนนะแก้วบนครึ่งหลอดแล้วนะเอาบนก่อนก็ได้ครับ
นะ
แก้วล่างแก้วบนนะ
โอ้โห
ล่างเข้าล่างเข้าตัวนึงไม่ทัน
ไม่มีใครเห็นหรอก
งานยก
ยกด้วย
ไม่ถึงไม่ถึงเลย
ตามไป
เนี่ยดูดูดู
กลางเต็มเลยว่ะ
เรียบร้อย
แก้วบนนะครับเอาแก้วบนก่อนนะ
โอ้โดนยก
โอ้โห
อ้าวตัวเหี้ยอีมิกมันนิ้วโก้
เหี้ย
เข้าตัวเลยครับ
แล้วสำนักแล้วสำนักแล้วสำนักเป็นเราเลยก็ได้พี่
แล้วสวยแล้วสวยแล้ว
รันดูพื้นที่อยู่ใจเย็นๆวัยรุ่น
แล้วเปิดแก้วสักแก้วนี่ชื่นใจแล้วเนี่ยนนนนแผ่นเอ็กเนาะ
ล่างล่างสองตัว
ตายพี่ชาย
บนเข้าสอง
ระวังโดนอีนะระวังโดนอีรวบนะ
เอากันอีกกลับไป
สวย
อุ้ยโอ้โหโดนอีอ่ะข้างบน
รอเก็บ
ล่างเข้าตัวนึงล่างเข้าหลังแรงสิงแรงสิงแรงแรงขนาดเต็มเปี้ย
ดูเราไปแม็กเราแม็กเราแม็กเรา
อยู่อยู่หน้าอยู่กลางแล้วนะ
มันบีอีได้ตัวเนี้ยพักตัวนี้บีอี
ถือดูดถือดูดเล่นไป
ไม่ตายเว้ย
โอ้ยอีแม่
เหี้ย
โอ้โหเดอะคิง
โอ้โหเกี้ยวบอก
สวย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 
ล่างแตกแล้วล่างแตกแล้วกลางกลางต่อแก้ว
กลางได้นะกลางได้นะ
กลางเข้าเยอะนะ
โอ้โหอีไม่ทัน
เลยเราเลยเราเลยเราเลย
โอ้โห
โอ้โอ้โอ้
ไม่มาเอาทุบ
ยิงไว้
เราทุบไป
จุดกลางนะจุดกลางบ้าน
ไอพี่มาเอาทูมาเล่นสูงดู
มันมัน
อ้าวทุบไหน
ว้าว
ทุบเราทุบเราไปแล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นเล่นต่อเล่นต่อ
อ๋อ
อีดอกตัวกันมันมานานมันเยอะจังเลย
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้โหพุ่งไปไหนก่อน
เย้นิดเดียว
เอ้า
อีอีทำไมนี่
ตัวโทษโทษ
ตีสาวดิ
สวยด้วยสวยสวย
โอเคอีเหี้ยทีมันมีทุบสองอันอีเหี้ยกูไม่เล่นก็ได้วะ
เห็นกันอีแก้วนะครับ
แล้วบิ๊กกลางกันแต่แล้ว
เฮ้ยแม็ก
อุ้ยสวยอ่ะพี่แม็ก
สวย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 
สวยสวยเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ดีอ่ะเยอะอยู่อ่ะแก้วมาหน่อยครับเอามาหน่อยเร็ว
พี่ถือโลเอ็กก็ได้พี่ไม่ต้องถือสวยสวยพี่ถือโลเอ็กก็ได้พี่เทน
สวยสวยแล้วสวยสวย
เท่เดียวเนาะ
แก้วเขาได้
มานาเด้งช่างมาดิ
ไททูไททูเข้าเป็นหนึ่งโอ้โหยกคุณด้วยฮัลโหล
ระวังมันจะยกอะมันจะยกมันจะยกมันเดินล่ออยู่นะโอ้โห
ต้องเล่นหน้าหน่อยครับพี่ผมว่าหนึ่งมาเออเลิศสิบสิบสิบ
ยกอีกแล้ว
โอ้โหยี่โดนโอเวอร์สามตัว
โอ้ยดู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 เจ็บเจ็บเจ็บตัวโอ้โหเจ็บ
ไปไปไปเบิร์นไป
ตายตายสวยครับน้องชาย
เราดูดไปมันเลย
อีดอก
นิ่งเข้านิ่งเข้า
เจอกูตอแหลไหนเอาดูเพื่อนกูไป
ดูเดียวเลย
วิ่งชนกับดีออนหน่อยดีกว่า
ใครนี้
มามาตัวพี่พี่ทัดใกล้เกิดยังเจลลี่แบ็คใกล้เกิดยังรอกัน
เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
รอกันก่อนรอกันก่อนใกล้เกิดแล้วสองวิมามาตัวบุกห้าตัว
เออ
ระวังระวังโดนยก
ตัวบุกหยอกกลางนะครับหยอกกลางนะตัวบุก
นี่กูดอกสองตัวนี้
วิ่งล่างได้นะแม็กมันมีมันไม่มีปัญหา
โอ้โหนิ่งยกไม่ทัน
ดูตีตายเลยอีดอกอีแบบไปยิงดิ
ไปเลยไปเลยก้าวไปเลย
เออเจ้าบอลหน่อยเจ้าบอลหน่อยโอ้เว็บเขาเล่นยับว่ะ
โอ้โหโดนดี
เอาคืนไง
โอ้โหไม่ทันว่ะ
ไปล็อกเขา
มันทุบก่อน
ใช่เหรอ
วนหน้าวิ่ง
ต้องเล่นกับมานามันอ่ะ
ล่างเข้าสองตัวล่างเข้าสองตัว
ผมต้องเล่นโลอีว่ะมันยกทีเดียวตุยเลยอ่ะ
ล้างเคลียร์ให้ตัวนึงละ
โอเคเดี๋ยวเคลียร์ล่างให้
เหี้ยอันนั้นไม่ทันว่ะ
แน่ผมมีใครเกิดไหม
มันต้องมีคนไปอันนี้ทุบให้วะไอ้เหี้ย
เออรอดครับ
เข้านะบน
อยู่อยู่รอแป๊บนึงอยู่รอแป๊บนึงนะ
ล่างไปตัว
เอาล่างครับ
ฆ่าแม่งก่อนเลย
เก็บเก็บเราสองมาเลยพี่เก็บเราสองมา
เหี้ย
เหี้ย
ล่างมาป่ะ
เดี๋ยวผมจัดการเองโอเค
ยิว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 
อยู่ไว้อยู่ไว้อยู่ไว้
อยู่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 
บนหรือเปล่าบนใครวะ
เกิดแล้วจะเกิดแล้วตัวบุกเกิดยัง
ใครจะบุกป่ะรอรออยู่รออยู่
รอรอ
รอ
ถึ
งบ้านแล้วฮัลโหล
แต่ล่างเข้าตัวหนึ่งล่างเข้า
อีกกลางหน่อย
เดี๋ยว
ไม่โดนดูดอีดอก
เมมอยู่เมมอยู่
เฮ้ยเหี้ย
โอ้โหไม่ตาย
ยิงไม่เข้าเสา
ยายาวออกล่างนะครับ
โดนสอง
ยายาวออกล่างนะยาบ้านออกล่าง
ไปเจอที่มันต่อ
โอ้โหมันล้อหลอกมันมันหลุดผมไปนะ
บนบนมาหนึ่ง
อยู่โลกอยู่นี่น่า
จีเคยืนหน่อยจีเคจีเคมานะยืนหน่อยจีเคตรงกลางก็ได้ครับอีเพื่อนหน่อยเออมานาเราเยอะอีเพื่อนเลย
ยายาเสาตกเก็บด้วย
อีเดย
สวยสวยสวย
เป็นพัดยกดี
บนน่าระวังบนนะ
จีเคมาจีเคมายืนเลย
ดูพี่ สวยมั้ย
สวยสวยสวย
โคตรแรง
กลางกลางกลาง
ก็สวยแต่ไม่หล่อนะพี่สวย
อย่าพี่เดี๋ยวพี่อย่าตรงนี้เฮียนะครับ
พี่พิมพ์อีไปหน่อยดิ อีไปอีก
โอ้โหเลื่อนลง
ยูรู้ไหมพี่ยู
โอ้โหเหี้ย
ยาเสาออกกลางยาเสาออกกลาง
อ๋อแหลมสิงห์นะยิงพี่
กลางเยอะมากกลางเยอะมากครับ
แหลมสิงห์
เรียบร้อย
สวยสวยสวยแล้วสวยแล้วสวยสวย
แล้วดีแล้วเล่นดีขึ้นเยอะเลย
แล้วอู้เราเล่นดีแล้วตอนเนี้ย
ไอ้แค่โคตรตึง
ต่อ
เราเจอเทียร์สูงแค่นั้นเอง
ยังยังยัง